ตื่นเช้ามานี่ก็ต้องมานั่งเฮ็ดงานเฮ็ดการคือเก่างานการของฉันมื้อนี้ก็คือเฮ็ดหยังว่าติก็นั่งไลฟ์สดนี่แหละค่ะนั่งเว้าแบบแบบแบบอยากสิบอกว่าไลฟ์สดบัดใดนะ เอฟ ซี ก็อุ่นหนาฝาคั่งลูกค้าคือกันค่ะตะกร้าแตกแตนตลอดขอบคุณหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนที่ไว้ใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทของเฮาหลังจากนั้นแม่นบ่ฉันว่าสิลงไลฟ์ เอฟ ซี ใน TikTok วางใดฮู้บ่ยายเจ้าบ่ต้องลงเจ้าเปิดไลฟ์ถิ่มไว้นี่แล้วแล้วเจ้าก็ไปหาเฮ็ดแนวกินว่าซั่นป้าล่าสุดแล้วฉันก็เปิดไลฟ์ถิ่มไว้หั่นล่ะให้ เอฟ ซี มันพากันขายของให้กันเองเพราะว่าหยังตี เอฟ ซี ตัวยงฉันสิประมาณสิบกว่าคนนี่แหละหญิงแล้วฉันก็จำชื่อได้ซุคนเพราะว่าพวกนางสิแวะเวียนกันมาคอมเมนต์ฉันในไลฟ์จังซี่นะพวกนางสิรู้เลยว่าสเต็ปการขายครีมของฉันเป็นจังไดพวกนางก็สามารถทำหน้าที่แทนฉันได้เป็นอย่างดีค่ะขายครีมให้เอ่ยพร้อมเอ่ยบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
แล้ว
<laughs> แล้วอีกอย่างถ้ามีคนมาป่วนนั่นโน่นนี่ในไลฟ์ในเมนต์แม่นบ่ว้ายซุ่มนี่เด้อสิบกว่าคนนี่แท็กทีมกันเป็นญาติคือหยังเนี่ยณตอนนี้ก็เลยใส่โทรศัพท์อ้ายก่อนแก้วก่อนคำมาถ่ายคลิปแทนเพราะว่าโทรศัพท์เจ้าของก็ตั้งไลฟ์สดถิ่มไว้พุ่นหญิงประเด็นที่ฉันกลับเข้าไปในโรงงานก็ยังบ่ทันได้จบเด้ก็มีหลายคอมเมนต์อย่างเช่นคอมเมนต์นี่เพิ่นก็บอกว่าดีเนาะบางม่องนี่ย่านแต่พนักงานเอาความลับรั่วไหลของบริษัทออกแล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์กับคอมเมนต์อีกเด้ย้ายบางบริษัทเขาบ่ให้กลับเข้าไปเด้เขาย่านความลับบริษัทรั่วไหลอีหยังจังซี่ล่ะสำหรับพี่ย่าหรือสำหรับผู้บริหารบริษัทลีไทยอลอยเพิ่นบ่ได้คิดจังซั่นเพิ่นคิดว่าถ้ามันสิเอาไปว่าออกไปรั่วไหลหรือว่าข้อมูลบริษัทออกไปมันก็คงสิออกไปสุคนแล้วล่ะเพราะว่าหยังตีคนแวะเวียนออกก็ตั้งหลายพูดถึงนะถ้ามันสิเอาออกไปมันก็เอาออกไปแต่มันออกรอบแรกแล้วแม่นบ่ล่ะ
นี่ นะ
<laughs> แล้วอีกอย่างซุ่มที่ลาออกก่อนหน้านี้ล่ะบัดนี้เอาเขาก็สิบ่ย้านคือกันติเอาคันมันสิรั่วไหลนะบ่ต้องมารอให้รอบสองรอบสามที่เขาไปดอกหญิงเอ้ยคันฉันสิเอาข้อมูลบริษัทรั่วไหลฉันเอาออกไปตั้งแต่ฉันลาออกตั้งที่แรกแล้วนี่ล่ะความคิดของพี่ย่าแล้วก็ผู้บริหารบริษัทเก่าฉันนะแล้วอีกอย่างฉันออกมาฉันก็มาเปิดบริษัทเจ้าของถ้ามันสิรั่วไหลมันสิรั่วไหลไปใส่เอาบักเถอะว่า <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วตัดภาพมาช่วงบ่ายบัดนี้มื้อนี้ก็สิพากันไปพัทยาแต่น้องอัดโทรบอกวางในหูบอกกลับเข้ามาหาอัดก่อนแล้วเบิ่งมือบ้านเมื่อก่อนก็กอดลากันแล้วก็ได้กลับมาหาอีกคือเก่าน้องอัดวางในหูบ่อัดซื้อผลไม้ไว้เต็มเลยเอาไปฝากที่บ้านเอาไปฝากหลานๆฝากแม่ย่านี่แหละหญิงเอ้ยความน่ารักของน้องสาวฉันมีอีหยังนั่งสิคิดพอตลอดนั่งสิกิ่งกลางตลอดละเบิงรอบนี้ฉันค้นเสียผาลี่โอน่ะนะพวกของใส่ของซอยลี่โอไปให้ดินแดนบอกหลายเลยแล้วนางก็ได้บอกฉันว่าพี่ดุจไม่ต้องซื้ออะไรทั้งนั้นดินแดนน่ะไม่ต้องซื้อเลยของลีโออยู่นี่มีครบทุกอย่างว่าสันว่าเย่ก็บ่รู้ว่าสิขอบคุณน้องอัดจังใดขอบคุณแบบว่าเป็นครั้งที่ร้อยที่ล้านมากๆแต่ว่าอยู่ต่อหน้าก็บ่กล้าขอบคุณหลายได้หญิงยานไหยานน้ำตาไหล <laughs> หลังจากนั้นเราก็จะมาที่พัทยาค่ะมาที่ตลาดลานโพนาเกลือมาหยังว่าตีฉันก็คิดพ่อแม่ยาคิดพ่อวางใดหูบ่เล่ามักกินบ่หอยแครงไงฉันก็เลยส่วนไอ้ก่อนแก้วก่อนคำว่าเฮาไปซื้อบ่หอยแครงปะลงทุนไปซื้อฮอดพัทยาเลยเด้เพื่อว่าสิให้แม่ยาได้กินนะหญิงก็เลยพากันได้มาบักหลายอย่างเลยเทิงหอยแครงเทิงหอยหวานเทิงกุ้งนั่นนู่นนี่โอ้ยเทิงปลาหมึกแห้งปลาหมึกเฮิงโอ้ยจักสิบอกคำซอยเห็นหยังดอกคัดหูว่าที่ เอฟ ซี บ่า <laughs> แล้วจากนั้นแม่นบ่ก็ย่างไปซื้อบักพร้าวปั่นกำลังสิแบบว่ากลับไปรถนั่นละแล้วบาที่นี่ก็ได้ฝากของไว้นำแม่ค้าบักพร้าวปั่นเด้เพราะว่ายังตีอ้ายก้อนแก้วก้อนคำอยากกินหนึ่งปูนางวางใดหูบ่เธอย้อนไปซื้อปูจักสองสามตัวเอาไปหนึ่งแรกนี่แน่ว่าสั่นฉันก็เลยว่าโอเคโอเคจากนั้นเราก็กลับมาที่ห้องเช่าลังหนูเหมือนเดิมแล้วก็สิกลับมาซื้อปูหลังจากนั้นก็นางงิกนางง้อทำทาปวดหัวไม่เกณฑ์เพราะว่ายังตีอยากกินทุเรียน ไอ้ก่อนแก้วก่อนข้ามวางในหูบ่มึงบ่ต้องซิกงิกคันมึงอยากมึงก็บอกกูดีๆกูสิพาไปซื้อว่าซั่นว่าชีวิตนี้ดุจจ๋าพาแซบขับเคลื่อนด้วยทุเรียนหญิงเอ้ยฉันสิบอกว่าฉันเบิดงบประมาณในการกินทุเรียนนี่คันเทียบเป็นเงินสิว่าแม่นเป็นหมื่นละบ่แล้วหลังจากนั้นพอตะซื้อทุเรียนแล้วตรงข้ามร้านทุเรียนเฮาก็สิมาซื้อนี่ค่ะหอยทอดค่ะอยากสิบอกว่าตะเวนอ้อมปวกแดงแม่นบ่ เอฟ ซี หลายคนก็บอกว่าเห็นพี่ดุจอยู่บ่กล้าเข้าไปทักอยากอายว่าซั่นโอ้ยฉันนี่ทวนอยากอายพวกเธอเธอเบิ่งสภาพฉันแน่ <laughs> แล้วเบิ่งหน้าเอียแน่ล่ะมันบ่แม่นหน้าสดแต่นี่อันนี้มันเป็นหน้าศพขนาดฉันเบิ่งฉันในกระจกฉันยังตื่นเจ้าของนะ <laughs> หลังจากได้แนวอยากนั่งกินเรียบร้อยแล้วปูที่หนึ่งไว้กระซุกเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ก็สิมาทำการกินค่ะและนี่ขนาดทุบก้ามปูซื่อๆหญิงเอ้ยเกือบได้ว่างมวยกันเพราะว่าหยังตีไอ้ก้อนแก้วก้อนท่ำทุบแห้งแห้งทุบจนว่าเนื้อทั้งในมันแตกฉันก็เลยบอกว่าเธอกับแทนที่สิทุบดีๆมีศิลปะในการทุบแล้วก็นั่งก็เลยว่าเอาเอาทุบให้ฉันเบิ่งดูขันมันแตกละมึงมึงว่าซั่นว่า <laughs> เนี่ยเห็นบ่ฉันเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนี่ยแต่ว่าหญิงฉันอยากสิบอกว่าล้มเหลวคักซื้อนั่นน่ะไปซื้อเอาปูตุยแล้วแม่ค้าบอกว่าอันปูดำๆนี่ว่าปั้นพึ่งตุยมันกำลังสดๆดิ้นเดวๆเลยค่ะว่าซั่นว่าเอาตุยจังไดคือดิ้นเดวๆแต่ก็ซื้อได้หญิงเอามาโตนึงดีตัวบ่ขลาดซื้อหลายโตหญิงมันละบ่สดเอาซะเลยปูตัวนั้นใครอยู่ได้ปูมามาสามโตสดบ่คัก <laughs> ไอ้ก่อนแก้วก่อนคำวางได้หูบ่คือบ่แซ่บคือจังตอนที่กูเคยกินว่าซั่นว่าฉันก็เลยว่าเออก็ย้อนว่ามันถือคักถือแน่กะดอปกติปูดำแบบนี้มันสิโลละเก้าร้อยเป็นพันพุ่นเนาะแต่ว่าอันนี้โลละสี่ร้อยแหม่ขลาดหยิบมาโตนึงก็สองร้อยกว่าบาทนึงดอกว่าแต่ว่าก็เสียดายเงินคือเก่าดีนะที่มีปูมาเพราะว่าฉันว่านะหญิงในบรรดาปูทุกอย่างน่ะฉันว่าปูมาน่ะเนื้อมันอร่อยเนื้อมันหวานสุดละไอ้ก่อนแก้วก่อนคำนั่นก็เบรกฉันได้อุ้ยจะมาเว้ามักไผมักมันว่าซั่นว่า <laughs> และนี่ค่ะขอบคุณรีวิวจึงๆรู้อย่างนี้หนูสั่งตุนไว้ถ้าก็ดีหน้าเนียนนุ่มมากขอบคุณเด้อค่ะ